ถึงขี่ขนใส่มาสั่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศ วันนี้ สวยสายง่ายเงยสำเนียกัน พี่ละพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข้าวหมู เพิ่นเลี้ยงงัวงาม ปัญญาฟาร์ม เพิ่นเลี้ยงงัวงามพี่น้อง พี่ละ บ้านน้องหอยหวยคู่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย วันที่สิบเอ็ด อังคารที่สิบเอ็ดพี่น้องเอ้ย ปฏิเข้าตลาดนัดงัวโคกระบือกะ บ่ได้ไปฟ้าฝนบ่เป็นใจพี่น้องเอ้ย ตกใกล้ๆนี่แฮะเดือนเราอยู่ทั้ง อำเภอโพนพิสัยนี่ทั้งตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายนี่ บ้านลุงอ้วน
ปกติมันจะเลี้ยงช่วงนี้
โอ้ยตกขักตกแน่พี่น้องเอ้ย ว่าที่เขาอัปเดตราคางัวอยู่น้ำตลาดนัดกับไปบ่ได้เลย อย่างน้ำฟ้าน้ำฝน ก็เลยมาหาเลาะเล่นน้ำมูน้ำพวก น้ำขอกน้ำฟ้าม ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวงาม
ใช่อยู่แดดออกให้
เพิ่นได้ยักเดือนกว่าละนายนี่
เดี๋ยวสามเดือน
นี่ผมงัวสามเดือนมาโพดแต่ว่า
อืม
โอ้ยเพิ่นเอาหยังให้ลูกกินเนาะงัวแม่นี่คืองามให้ลูกงามแต่ว่า
ก็ตัดออกอยู่
ใส่ละแม่เพิ่นใส่ละเฮ้ย
คุณแม่เพิ่น
โอ้เพิ่นบริหารจัดการดีพี่น้องเอ้ยพูดนะ
มีกินยา คอก
คอกฟาร์มเหมือนกับบ้านๆแต่ว่าเป็นบริหารจัดการดีปัญญาฟาร์มนี่
แฉะขนาดได้เลยเนี่ย
เพิ่น จัดหลอกจัดระเบียบ
นี่เขาผูกไว้ว่า
ทำความสะอาดคอกฟาร์มเพิ่น
กินยาได้ของกวนหมูเขา
เริ่มต้นจากงัวมาพี่น้องในช่วงงัวแพง
อันนี้ก็ยี่สิบห้ายี่สิบห้านี่ก็น่ากับฮอดปีได้นี่ก็ได้
<laughs> เดี๋ยวนี้เป็นคนละอย่างเลยงัวเพิ่นเลี้ยงมาสองถึงสามปีเลยเหรอ
ตัวนี้บ่
สามถึงสี่ปีบ่ตัว
ตัวนี้ว่าสองสอง
ตาเลี้ยงมานี่ไหม
สองปีเดือนนี่แหละเดือนหน้านี่ละ
อืมแต่ตัวเลี้ยงงัวมาน่ะ
เออกรกฎา
อืม
สิบเก้ากรกฎา แต่ที่แต่
จากเพิ่นซื้อมามึงดูเพิ่น
เนี่ยลูกมันจืด
มันอยู่กับคนใส่ใจคนเลี้ยงเนาะ
สิบเอ็ดเดือนเลยได้เพิ่นนี่ก็ได้
ขนาดงัวแรงงัวแห้งอึดหญ้า แต่เพิ่นบ่ให้อึดหญ้า
เพิ่นนี่ละบ่ฟื้นนี่ลูกกินนมบักหลาย
หญ้าเพิ่นก็บ่อึดขนาดแรงๆเกี่ยวอยู่เบิดแรงจักเปลวมันจะใส่แนวบุ โอ้เพิ่นเฮ็ดอู
ลูกกินปลาเราก็เฮ็ดนมแม่มาสั่นไหม
เพิ่นเฮ็ดอูหญ้า นี่คืออูหญ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาหญ้าใส่แล้วกล้วยต้นเตี้ยต้นเตี้ยให้งัวกิน
แม่จะฟื้นบ่ได้ใกล้ออกอีกแล้วแต่ฟื้นบ่ได้เลย
ฮะ ท้องจักตัวมาจักตัวเหรอนายเดี๋ยวนี้
บ่มีท้องที่สองแม่นี่ครับแม่นี่ เดือนกันยานี่แหละ
โอ้สิได้เพิ่มอีกอะ
เพิ่นนี่สิได้ปีแล้วยังกินนมแม่อยู่นี่
พันใดพอได้ผมจักบ่ให้นี่
นี่บ่
เออ
บักเกียดนี่ไหม
ฮะ
บักเกียด บักเกียดย่าหน่อย หน่อยแป้ง
โอ้นี่บ่
เออเดี๋ยวสิบเอ็ดเดือนเลยเลย
อืม
คุ้มกินนมแม่จนแม่จ้อยเบิด นั่นแหละตัวแม่มัน แม่
นี่บ่แม่เพิ่น
เออ
โอ้ เมื่อนี้
เอา
สมบูรณ์หลาย คนเหลี่ยมยุบปะ
มีเหลียกให้
ตัวเดียวยายังบำรุงมาเลยนี่เฮ้ยไทยพยาธิอยู่เลยบ่เฮ้ยยังไง
ถ้าพัดออกลูกว่าพอยาบำรุงจักเสือ
เนี่ย
เออ
โอ
ฉีดแต่ยาพยาธิให้ตั้งแต่ออกลูกได้
้ เลี้ยงลูกแล้วนี่แม่แม่เพิ่นนี่
นี่แหละลูกแรก
แม่นางงามๆ
เออนั่นแหละลูกแรกเป็น
อันอันพ่อใดหูจักบ่น
พอไหนบู้
นั่นเพิ่นเพิ่นตัวเพิ่นหยอกหมาอยู่
พอไหนบู้นี่หมอเอ็ดเอามาให้สามร้อย้
โอ เพิ่นผสมเทียม
เออสำหลอดเทียม
หลอดเท่าไดเลยเฮ้ย
หลอดสามร้อยกันเนี่ยเดี๋ยวมัน
โอ้ให้ลูกงามคักเนาะ
ออกมาพิมพ์แม่เซ็ตเลย
อืม
ก็คิดถึงแต่ว่าอยากเลี้ยงพ่อแม่นั่น
งวดสามเดือน งวดสามเดือนยังไงตกเข้าไป ความสูงในร้อยหนึ่งแล้วนะ ว่านะ
แต่มันย่างง้อแข้งได้สิบไปเลยนะเนาะ
โอ้ยไกลเนาะ อีหลาเคยเกิดมาคือหูเสียงอีตั้งหัก ก็ย้อนใหญ่วินครับ ตู่ย่าเราบ่ไปใส่มาใส่เลยเพิ่นได้ง่วงงาม เป่าต้องง่วงงาม หลังวันแผ่นแป้น ง่วหน่อยสามเดือนพี่น้องเอ้ย
ออกมาเอางัวมันหลังเอ็นปันหมูอ่ะนะ
<laughs> โอ้แม่มันให้ให้ลูกงามน้องว่าแม่นี่เนาะ
ให้ลูกดีอยู่ให้ลูกดี
โอ้ หนังหนาขาใหญ่ มึงดูผลผมว่าจะเห็นกล้องเพิ่นอ่ะเพิ่นจะเข้ากล้อง <laughs>
มากนะ
โอ้ยอีหล่ะ หล่ะเอ้ยโอ้ มาอยู่ถึงมองแล้ว
อันมันอีแดงๆมันเงาแบบตัวนี้เนาะ
มาอยู่ถึงมองคนขยัน
นี่ละตัน
งัวเพิ่นก็สนุกอ้วนบาดนี่ โอ้ย งัว งามตกออกมา
ถามอยู่เอาซ้ำไหนเอามา
เออ
ถือสุดเลยหมอเอ็ด
<laughs> เพิ่นเอา
พอแบบว่ามีสาย
มาใส่ไห้ออกมาแล้วโอ้ให้ลูกงาม มึงมันไปใส่เพิ่นกระยางน้ำบาดเพิ่นอยากให้เกาให้โอ้ยจะเป็นหูเห็นเนาะ ปัญญาวัวงาม ไปหายาใส่เลยให้ไม่กินเกี่ยวใส่
เอาไปเอานี่แหละป้าอ้อยใกล้ๆนี่ ป้าอ้อยออกนอก
อืมเขาว่าฉีดยาอย่างตัว
บ่บ่ฉีด
โอ้ยืนไก่งามเลยเด้เพิ่น
แดงนี่บ่ฉีดยาเสีย
เฮ้ เพิ่นคือยืนงามแต่ว่า <laughs> ยืนโซ่หุ่นขันได้ไปถ่าย เอ่อรูปให้ยืนงามเลยว่า
เบิ่งกล้อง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 แล้วเบิ่งกล้องแล้ว
เออ
กันบ่เล่นบ่ได้เฮาต้องเล่นน้ำกันหน่อย้
โอ แต่พ่อเพิ่นเห็นยางมามันยางริ้วๆมาใส่เลยไหม
เล่นน้ำกันหน่อยมันเล่นไปตั้งแต่หน่อยมันคือตัว
อืม
แต่มาออกอยู่นี่
เดี๋ยวนี้ผู้ใดมาถามซื้อกับว่าขายเลยตีเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ตี
โอ้จริงยาก
กำลังกำลังมันกำลังหมักอยู่
เดี๋ยวนี้จริงยากอยู่
เออ
ราคางัวนี่ที่ย่ำใดมันจะดีขึ้นได้เลยนี่
ดูว่าหันดีดแล้วนายเดี๋ยวนี้
ที่เจ้าแม่นี่แหละที่เอาบ่ขึ้นจะได้นี่ขึ้นบ่ได้เลยจอยหลาย
เฮ้ ไว้ใช้งัวจอยเดี๋ยวนี้
นี่เราตัวนุ่นๆเนี่ย
เจ้านี่ยังว่ามันจอย
ลูกมันของเห้าบาทได้ไหม
โอ้ยงัวอ้วนไปยังว่างัวจอยอยู่
ตัวนั้นได้ได้ปีหนึ่งก็เศร้าตัวนี้กสิไก่พ่อผมมาเศร้ากินนมอยู่
เฮ้ย เพิ่นนี่ไหม ทับไปนี่
บ่บ่เขาก็ได้ปีเขาก็ได้ปีสามเดือนแม่นี่
ปาดโถ่ นี่งัวงัวงัวขวบตีนี่
เออ
โอ้ยงัวขวบพี่น้องเอ้ย กินหนังเพิ่นจะได้มาย่นคักแท้
แต่เพิ่นน้องอันเขาก็ได้สิบเอ็ดเดือนขวมแล้วขวมใหญ่แล้ว
ฮะ แดงจนแสบตาสีเพิ่น
แม่งแม่งมันกัดเพิ่น
อืม งาม หลังเปสำคัญกับน้องเพิ่น อันนั้นเอี้ยเพิ่นบ่นี่ เห็นบ่
ลูกแม่นี่นี่
ลูกแม่นี่
เออลูกแม่นี่
โอ้ไห้งัวแม่ไห้ลูกยายตัวงามว่ะ
นี่ก็กันยากออกอีกแล้วนี่
น้องมันสิได้น้องแล้ว
เออ กับกับแม่นั่นกับเดือนเดียวกัน
ตัวผสมตัวใดไว้แม่มัน
อันนี้ได้ ง่วย ของบามันของ ลุงดำ
โอ้ผสมสมมันไว้เพิ่นเนี่ย
เออ เออ
เพิ่นเอาท้องเขาได้ล่ะโอ้โค้มตัว
ตัว แต่ หมอเอามาสอดให้นั่น สติงเล่นบ่ติด
ติงเล่ใส่บ่ติด
อืมบ่ติดเลย
โค้มตัวเลยบ่นี่
ได้ไปท่วมตัว
เสร็จเลย โอ
ได้เจ็ดเดือนแล้ว
้ โอ้งาม
ต่อเจ็ดเดือนแล้ว
เพียงแต่ง่วงงามสีซอใส่ก็เป็นตะเบิงเว้ย อืม คนเดี๋ยวน้ำ
ตัวนี้พวกคืนเลย
มีแม่เดียวต่างหมูสีบ่คือหมู
แต่ก็คืนเลยลูกเหีดนมเอาจนแม่ไปว่าได้เลย
ใช่ลูกเพิ่น
นี่แหละตัวนี้
<laughs>
มึน
ใหญ่กว่าแม่เลยก็ดูดอันกินนมอยู่
ว่าสิได้แท่งดันวันนี้วันพุธนี่
เออ
เอิ้นพอยังวันมาแท่งดันให้แล้ว
เอางัวเพิ่นพระเนนสวนเข้า
อ่า
ดื้อปะ
ก็พอดีปานใด
ใส่หญ้าซุ่มไหนตัวปลูกไป หญ้ายังกันเฮ้ยนี่
อันนี้ ทั้งกินนี่ ทั้งถ่ายเคลื่อน
ยังก่อน
ถ่ายเคลื่อนก็กินนี่
พันหญ้าที่ไทยเคลื่อนเนี่ย
อ่า
โอ้พันว่าอีกละ มาหลายพันเด้อพันหญ้านี่
เขาก็เริ่มปลูก เขาก็เริ่มปลูกตัวนี้
ต้องเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยตัวนี้เรื่องพันหญ้านี่
อันนั้นก็ถ่ายเคลื่อนก็กินนี่คือกัน แต่ตัวพุ่น
โอ้เขาเขาก็งามตัวนี้ไหม
ไอ้ตัวพุ่นเป็นในครับเพงโกลาตัวพุ่น
อืม
กับเนเปีย
เน็บไปน้ำคู่กันตี
เอออันนี้เปียให้เป็นน้ำปูนในเขาวางใต้ให้นั่นแหละครับเพงโกลา
เขาว่านปุ๋ยไป
บัวบ้านใส่ปุ๋ยเลย
โอ้ขนาดบ้านได้ปุ๋ย น้ำขังใส่พอดีบ่มียาบ่ได้ฉีดยาพร้อมตัวนี้
จังว่าบ่ได้เล่นเนื้อยาสองให้มันอยู่ไก่งัว
อื มอันนี้ยา ยา
อ่า
ยาก็ซื้อเพิ่น
ถ่ายเคลื่อนตัวนี้กินนี่ตัวนี้ตัวนี้กินนี่
ถ่ายเคลื่อน กินนี่ ตัวเป็นถ่ายเคลื่อน
มูเป็นกอเป็นกอ ล่ำขาวอันถ่ายเคลื่อน
ยายังซุ่มกับตัวสีมาปลูกไม่ก่อน
ไอ้เขาไปเอาในน้ำมันนอตัวมา
ใน
เออคนอยู่คน ก็เป็นกอลาอะไรนึงลูกปลูกไร
โอ้ แค่กูอะไรหนึ่งเดี๋ยวตัวตัวปลูกอ่ะ
เป็นกอลากับในเราร่วมกันเป็นไรนึงนะหัน
โอ้ยปีสิมาเนี่ยว่าแรกเนี่ยว่าได้ไปเกี่ยวหญ้าใช่ตัวนี้
จังมาได้ตัดหลายเสียเลยเด้น
โอ
เป็นกอ้ลา ตัดสองเที่ยวสามเที่ยวละ
เอาท่าแล้ว ปีสิมาบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าใช่แล้วนี่
จังว่าคันมันถือน้ำ
มันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเด้อพี่น้องไอ้ผู้เลี้ยงงัวนี่ การดูแลเอาใจใส่ เป็นสื่องัว แบบมันคือหญ้า คือการดูแล บริหารจัดการดีมันก็งัวเพิ่นก็สวใส่เหลี่ยมอ้วน
เขามาหน่อยๆเที่ยงแม่นี่เขามา
เอ อ
มาอยู่นั่นมาให้
เดือนเดือนนี้ก็ให้สุขอดอีกสองตัว
เดือนกันยา
เนี่ยกันยาเพิ่นก็สิ
แม่นี่ครับแม่นวล
ได้เพิ่มอีกสอง มีแต่สิซื้อเขาบ่มีขายออกพี่น้องช่วงนี้ คือว่าสิได้ง่วงงามน้องเพิ่นบ่ได้ดอกเพิ่นบ่ทันขาย มีแต่สิเอาเขาเพิ่มท่าน กันยาก็จะได้เพิ่มอีกสองตัว เพิ่นดูหาหญ้าเกี่ยวหญ้า ปีสิมาเนี่ย เพิ่นก็สิบ่ไปหาเกี่ยวทั้งอื่นดอกเพิ่นปลูกหญ้าโดยเป็นไรหุ่น เพ่งกุลากับหญ้าในว่าซั่น
น้าเสียเขาฝาดใส่คุณได้บันความมันได้เลย
เออ
แถวยุ่นทางเฮียนหลานมัน มันกับแปรไรผมที่กินนี่กันก็ได้
เออ โอ้งัวหน่อยเพิ่นนี่ออกมางามเว้ย เบิ่ง
กันได้ที่แม่
แล้วก็เจริญหูเจริญตาบ่อยากไปใส่แล้วฝอง่วยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ได้ที่แม่แม่ ส่วนเขาดีขนาด
เออ
เป็นเล็กน้อยนี่
<laughs>
เขาตำอยู่วัดมือ
เออ
นอนมองแหงบ่เป็นนอนพักกันมานอนเขียนก็เละๆอยู่หน้าคอก เป็นน้องรอบนี่ก็
อยู่พุ่นก็แม่นคอกควาย คอกควายพี่น้องไทยบ้านเพิ่นเอาควายไปโคกไว้หน้าเพิ่น บ่ทันออกมาอยู่
เอาเอาตื่นกองไฟ
คอกควาย
ต้มหนาไปตื่นหอดกองไฟ
อันนี้มันคอกงัวฟาร์มงัว ของพญายาไม่วิน เพิ่นเลี้ยงงัวงาม จากงัว มูลราคาบ่ทันว่าเปิดราคากับพันว่ามีแต่ที่หามาเพิ่มมาท่าน <laughs> โอ้ช่วงนี้ราคา
ตัวนี้ตัวนี้บ้ายากอยู่เนาะ
งัวกัน ฮะ
ตัวนี้บ้ายากอยู่
ว่าขายยากอยู่ <laughs> มีแต่หาเขา
เขาคือว่าล่ะ
<laughs> มีแต่หาเพิ่ม
แต่มันมีมีเดินเรื่องที่ตัวหนึ่งห้วย
เออ
คิดว่าแล้วได้เดิน
กินดีไปเพิ่นก็ได้
อยากอะไร
ว่ามันฉีดยาบำรุงอยู่เรื่อยคนก็เหลี่ยมยุบๆแต่สนอก
บ่ได้พอยา
ฮะ ไม่ได้พอยาพอตะยา
ตัวนี้ เออตัวนี้ยาเม็ดนี่
ไม่ได้ขาดยา
ยาพยาธิเม็ด
อืม นั่นโดนบ่แวะถามข่าวหมู่พวกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย พี่ละพิกัดขอกพิกัดฟาร์มเพิ่นก็อยู่พี่ละ ทำบ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ ตำบลนาหนังพ้นพิสัยหนองคาย
เดี๋ยวปล่อยในแต่ย่ำแรงมันย่ำฝนก็ต้อง
ผ่านมากอะโดนๆนี่แวะถามข้าวเพิ่นเทนึงมากงัวนี่งัวเพิ่น ถือหญ้าไม้กำลังเหลี่ยม กำลังใสแต่เพิ่นยังเพิ่นวานยังวาจ้อยอยู่ของงัวเพิ่น โอ้สีอ้วนซ้ำเลยเนาะเบิ่งนี่ แต่ละตัวหนังว่าหั่นเอ้ย หนังย่น หมายถึงงัวสมบูรณ์ หนังขนเหลี่ยมยุบๆไว้
แต่บ่ปลูกกินยากับกวนเขา
อืม มันปลูกหญ้าไว้เป็นไรสองไรผลปีสิมาเนี่ยเว้ยสำบายแล้ว พอไดีไปหารอเกี้ยวแล้วบ่เนี่ย
ตัวห้าละฟัดเขาปลูกในบ้านตัวห้าละฟัดนี่ กอกอหนึ่งตัดออกมาเมื่อนั้นว่าเกือบสิบโลกอเดียว
หญ้ายังก่อน
อ่าห้าละฟัด
ห้าลาฟัด
อ่าห้าละฟัดบาซิน
โอ้ โอ้ โอ้หญ้าเนี่ยหลายสายพันธุ์เนาะ
เอาบอกว่ามันสั่งมานอละสิบห้าบาท
โอ้ต้องต้องขยายพันธุ์ทั้งนอกดิ
เออเอามาขยายพันธุ์
บ่ได้เสียบทั้งลำต้นคือหมูเนี่ยเปลี่ยนบ่
อ่า
อืม
มันมันติดแตกขึ้นแล้วมันติดแตกนอแตกแหนงออก เอาไปตั้งมาซ้ำมาใหม่ เดี๋ยวตัวจะปลูกเขาเขาสิตัดอีกอยู่
โอ
เดี๋ยวอ้ยู่กอหนึ่งหรือสองกอนั่นแหละอยู่หันก็กอใหญ่ดอกกอน้อยๆเขาว่ามันสิล่มอยู่
เฮาก็ สิขยายเยอะมองปลูกอยู่ดอกอยู่หั่นก็ได้ ค่อยงัวกินหนาแรงจังหน่อยนะ มันทงทนน้ำทนอิหยังก่อนนั่นบ่พี่หญ้าลูซี่บ่กับน้ำใส่แน่ตายได้ลูซี่เพิ่นน่ะ
มันอี มันมักชุ่มชื้นอยู่
บ่แต่ว่าอย่าให้หงคักกันบ่
แต่ว่ามักน้ำ เออบ่มักน้ำมัก
มาท่วมขัง
ขันชุ่มชื้นนี่ ว่าแต่บ่ท่วมขัง
อืม
สามเดือนนี่ได้เลยเจ็ดหกเจ็ดโลก่อน ผมมีเคียงบดนี่ไว้ดีโพด
อยู่เครื่องบดก็ได้
ตัวสองกอนี่พอแล้ว
เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย การเยี่ยมยามถามข่าวหมู่พวกเพื่อนฝูงเพื่อนเลี้ยงง่วงงาม ปัญญาฟาร์ม ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ความสุขสวัสดีเป็นของพี่น้องเบิร์ดทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ